เจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเข้าจับงูเหลือมขนาดใหญ่ ความยาวกว่า สาม เมตร น้ำหนักกว่า สามสิบ กิโลกรัม หลังเลื้อยเข้าไปกินไก่ของชาวบ้านในหมู่บ้านวังหิน ตำบลในเมืองจนเกือบจะหมดเล้า เจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์การจับงูเข้าไปเกี่ยวรัดคองูที่นอนนิ่งไปไหนไม่ได้ ก่อนจะลากออกจากเล้าไก่ นำไปใส่กระสอบ เพื่อเตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป จากการสอบถามนายโถนาประจัดเจ้าของเล้าไก่เล่าว่า ตนเองเลี้ยงไก่บ้านไว้ในเล้าจำนวน ยี่สิบ ตัว ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ไก่ที่กำลังจะออกไข่ แต่ในช่วงระยะหลังพบว่าไก่ที่เลี้ยงไว้หายไปครั้งละ หนึ่งถึงสอง ตัว จนกระทั่งเช้าวันนี้ ตนเองได้นำอาหารมาให้ไก่ตามปกติ ก็มาพบงูเหลือมตัวขนาดใหญ่ นอนอยู่ในเล้าไก่ของตนและที่บริเวณท้องของงูเหลือม ก็มีไก่ที่ตนเองเลี้ยงไว้ ถูกงูเหลือมกินเข้าไปจำนวนสองตัว จึงแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับดังกล่าว